บทสวดมนต์ประจำวันจันทร์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังธัมมา นุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังพุทธา นุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังสังฆา นุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปักขโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ